สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะของที่ เราไม่ได้สั่ง ใครสั่งมาก็ไม่รู้
เออ
ไม่อยากตอบ
เพิ่มเพิ่มอ่ะเพิ่ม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  อ่ะเพิ่ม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 
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะของที่ เราไม่ได้สั่ง ใครสั่งมาก็ไม่รู้ น่าจะเป็นพ่อเขานะคะ สั่งของมาให้ลูกชาย พัสดุเพิ่งมาส่งเมื่อกี้มันมืด
กี่โมงครับ
คำคำทุ่มครึ่ง ว่ามันรถหยังจอดอยู่หน้าบ้านอ้าวโอ้มีเด็กส่งเสียงสงสัยอยากดูของอ้อ มันคือเพยิม ของเด็กน้อยไดมอนด์นั่นเอง โอ้โห หนักอยู่นะ
อ่าจัดการเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเป็นยังไง สิให้ประกอบเหรอ สิประกอบเป็น พ่อเขา ดันทุลัง ประกอบจนเป็นที่เสร็จสิ้น
เสร็จแล้วครับ
พร้อมใช้งาน รู้สึกว่าขามันจะเดืองข้าง ขามันเดืองข้างนึง
อันนี้อันนี้เป็นกด มีเสียง
เออ มีเสียงเพลงให้ด้วย
แต่นี่ก็มีนะครับนี่ จะเป็นระบบสั่นนะ
สั่นทำไม สั่นตูดเหรอ อันนี้ปัดหมุนได้
อืม เข้าดูใกล้ครับเข้าดูใกล้ครับ
อืม
จะได้รู้ เสร็จแล้ว
มีเสียงด้วย เหลือแค่ คนมานอน คนที่จะนอนเขาหลับไปแล้วตอนนี้
เสร็จแล้วนี่เป็นลูกเพิ่ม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  เพิ่ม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  อะดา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  ดาดาดาใครมาหาเอาอย่าบัง ใครมาหาผมครับใครมาหาผมครับ ไหนเอาหัวตรงเลยดิ เฮ้ยพี่แม่พอพี่ไหม พี่แม่พี่แม่ โอ้ได้เพลยิมใหม่เว้ย ทำตัวสบายเลย พุ่นน่ะ โยกเองด้วย
หนาบุกไม่อยู่
โยกเองด้วย โยกเองด้วยเอาถึงถึง ไอ้ยา
แค่นั้นพอไปแล้วบ๊ายบาย